โอ้นี่กองเชียร์สองคน
ครับเสียงสัญญาณเริ่มขึ้นแล้วเสียงเพลง
เดี๋ยวมา
แห่งการเริ่ม เสียงเพลงเร้าใจระทึกใจ ให้เกิดการฮึกเหิม เรียกพละกำลังมา
เฮ้ยแตะมือหน่อย
ขอเสียงปรบมือครับการแข่งขันกีฬานักเรียนอำเภอบ้านกรวด
เฮ้ย อุ้ย
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ณ
โว้เลย ออกกลับไม่ลงเลยหนอ
สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด
เอามา เดินไปเอาไปเดิน
คู่ชิงชนะเลิศประเภท ประถมหญิง ระหว่างทีม บ้านกรวด1พบบ้านกรวด2ครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาเป็นกำลังใจนะ บ้านกรวด1ครับนะเสื้อสีม่วงเหลือง พบกับบ้านกรวด2สีส้ม ผู้ตัดสินกลางสนามคุณครูสุรินทร์ ผู้ช่วยผู้ตัดสินครูแรกและครูนนท์ นะครับ โค้ชของบ้านกรวด1ครูเก่ง และหอกตะแบง จากโรงเรียนหอกตะแบง ทางด้านฝั่งบ้านกรวด2ครูชันชัยเลาะหานะมาจากชุมชนโนนเจริญ
เนี่ย
เรามาดูครับคู่ชิงชนะเลิศ
สองคนนี้คู่กันได้
เปิดหัวสวยๆเลยนะสนุกสนานทุกคู่ แล้วคู่ที่2ประเภทหญิงนะครับเหมือนกันเอาผู้หญิงให้จบเลย หญิงมัธยมระหว่างบ้านกรวด3บ้านกรวด4เตรียมตัวเลยนักเรียนนะ คู่นี้ใช้เวลาแข่งขันเพียงแต่20 นาทีถือว่าไม่นาน นักเรียนก็
นู้นทางนู้นไปนั่งนู้นไปเต้นไป
เตรียมตัวเลย
<laughs> ไปทางไปเต้นเลยไป
บริหารจัดการผู้เล่นด้วยนะครับที่ได้ชิงก็ชิงเยอะๆนะ
ผมมีช่องของครูเนาะ มี
ฝ่ายจัดการแข่งขันนี้ต้องการให้จบที่ประมาณสักบ่าย
ครูใหญ่สายโทหนึ่ง
2ไม่เกินนั้น เพื่อไม่กลับบ้านค่ำมีพิธีมอบรางวัลอีก
ใช่ ก็ ลงอยู่แล้วแหละ
ก็จะเลิกประมาณ4 โมง จะอยู่ให้ได้